อุ้ยนี่ครับหาดอกครับ หาดอกเลี้ยงเลย
เก็บเลยติ
ครับ มามาทานเลยครับเนี่ย ครับสอง สาม สี่ ห้า หกปุ้ยเต็มกำมือพี่น้อง นี่ครับนี่ครับอุ้ย เห็ดหัวโหลนของแท้ครับเนี่ย นี่ครับ หนึ่งสองสาม นะครับสี่ห้าหก นี่วะเจ็ด แปด เก้าสิบบุ้ย นี่ครับ สิบไข่ สิบไข่สิบดอกครับแล้วแต่สิเอิญนะครับ อันนี้ครับ เก็บเพื่อนเลยครับแบบนี้ ครับ พูดนะ ตื่นเต้นหลายเฮียมือแล้ว ครับพี่น้อง อันนี้ครับ
นี่ดอกนึงพ่อโชค
ครับโอ้ดอกน้อยๆ ดอกน้อยๆครับ เคลียร์ลงมั้งไหมครับนี่อีกบ่ โอเคครับเบิร์ดแล้วครับพี่น้องนะครับเต็มกับมือเลยครับสวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มา หาเห็ดครับ ครับเป็นเห็ดหัวหล่นครับคือถือฝน ถือฝนแล้วก็จะเห็นแบบนี้ครับนี่นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ หลายครับพี่น้อง ก็ต้องย่างหาจักหน่อยครับพอเห็นแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับเฮาก็ ค่อยเคลียร์หา นี่ครับ ห้าหกแล้ว เจ็ด แปดอันนี้ครับแปดไข่ครับพี่น้อง อ่าเก้าอันนี้ครับเก้า
ของไทย
สิบไข่ครับมองเดียว
สวัสดีจ้า
ครับสาวเขียวก็เห็นแล้วครับอันนี้นะครับ ครับ เห็ดมันนี่คือเห็ดหัวหล่นครับ อ่าคือเคลียร์เบิ่งก็จะเห็นเลยนะครับ ฝนตกครับ อ่าไม้นี่เป็นไม้อยู่อ่าทางบ้านนะครับ เพิ่นเอิ้นอ่าสวนยางครับ ทางเขามันจะเป็นสวนยาง ป่ายาง ทางเขาก็เป็นบ้านตาดให้ครับ บ้านตาดให้ งามครับ เห็ดหัวโลนครับเห็ดหัวโลน
เกลือนี่เกลือ
ครับพี่น้องงามๆครับสวัสดีครับกลับมาเก็บเห็ดกันคือเก่าครับเมื่อนี้ อันนี้ครับพ่อนะครับ เป็นเห็ดหัวโลนครับพี่น้อง นะครับมันจะเป็นแบบนี้แหละ เวลาฝนตกมาครับมันก็จะเลี้ยวเห็นแบบนี้ครับ ครับเก็บแต้มไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่ครับ งามๆ สองดอกบางใหญ่เลยครับ
นี่ดอกนึง
ครับอีกดอกหนึ่งครับ
นี่ดอกนึง
ครับสาวเขียวเห็นอีกแล้ว ครับเห็ดหัวโลนครับเมื่อนี้เห็ดเพาะหัวโลน สองดอกครับ ดอกบางใหญ่ปันได ครับในการเคลียร์กันนี่แหละครับ ใส่ซ่อนนะครับ งามงามงามนี่พี่ดอก นี่ครับสามดอกเลย ครับ ตั้งนี้อีกดอกหนึ่ง
หลายอยู่จ้า
ก็ได้เก็บครับพี่น้อง
อืม
ทางใดอีกทางล่างโอ้ย
ทั้งนี้อีก
ครับสะออนสะออน นี่อีกเด็ด อ่าใช่ละ ครับมันมันครับ
อือฮึ
ปาดเป็นกล้วยเป็นกล้วยพี่น้องพุ่นนะ ห้าหกดอกพุ่นนะ ครับเก็บเพื่อนเลยครับแบบนี้ เต็มกำมือครับ มัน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  บาโซเหยียบสองดอกพุ่นนะบุ้ย เหยียบถึงมองแท้ นะครับสาวเขียวพอแล้วครับ ปาดนี่ครับอุ้ย เป็นก้อนด้วยพี่น้อง นี่ครับ ฝนมาครับจริงๆก้อนหน้านี้ผมมาแล้วครับแต่บ่หมานครับมองนี้ บ่มีครับวันนี้ฝนตกมามันออกมาใหม่ครับนี่ชุดใหม่ครับนี่ เห็นบ่ครับนะ เคลียร์เบิ้งเคลียร์เบิ้งราคามีอีก ครับหาไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
อิหยังล่ะหาไป
บ่าวโชคพอแล้วนี่ครับพี่น้องเอาเก็บนะ นี่ครับดอกหนึ่งครับ พอดีพองาม เคลียร์เบิ้งสิแหละครับเคลียร์ไปเรื่อยๆเห็นกับเก็บบ่เห็นกับไปต่อครับ ส่วนมากก็มีห้อยเคลียร์กันเบิดแล้วล่ะครับ อ่านี่ครับพี่น้อง เจอหนึ่งดอก ครับเก็บไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ก็บ่แม่นว่าย่างมากก็สิเห็นเลยนะครับต้องเคลียร์ต้องสู้ยางครับ ต้องเคลียร์เบิ้งย่างเบิ้ง อดทนในการหาครับ สี่หาชั่วโมงครับหรือว่าเครื่องมือล่ะครับ ถึงสิได้นะครับ ถ้ามาแป๊บเดียวนี่ ก็ อาจจะบ่ได้นะครับต้องใช้เวลาพี่น้องเครื่องมือ หนึ่งไข่ สองไข่ ปาดนี่ครับ สี่เลยครับ มันหมานพี่น้อง ครับเห็นแล้วครับพี่น้อง นี่ครับหนึ่งไข่ ครับนี่กันหนึ่งนี่ครับ สอง เอาเดี๋ยว ครับเจอสองไข่ครับ สองดอกงามๆ ครับพี่น้องอีกดอกหนึ่งครับ ครับเกิดเป็นหมู่อยู่ได้ครับ จุดขูดบ้างครับถ้าเห็นหลังกับแม่นละ เห็นหลังขาวๆ นั่นนั่นนั่นนี่ครับพี่น้อง จ้าๆเลยครับ การหา นี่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 เจอแล้วครับพี่น้อง
ไม่ชอบเรา
อ่าเห็นแล้ว โอ้ หลายหลายหลายมองนี่ นี่ครับโอ้ยขูดบางหนึ่งนี่ เอาครับเดี๋ยว อ่านี่ครับเจออีกแล้ว มองเก้านี่แหละครับ มองที่เจอบางหนึ่งแหละ นะครับเป็นตะเคียดีอยู่ครับเนี่ย เจออีกแล้ว เคลียร์เอาเคลียร์เอา นี่นี่ครับพี่น้องเจออีกแล้วเนี่ย ครับไข่บักใหญ่เลยเอา ครับ อ่านี่ครับอุ้ยมองนี่ เก็บมวนแถวนอกบ้านเนี่ยเนาะ ครับเคลียร์ ดินมันเป็นตะเคียดีครับเนี่ย ต้องขยันยางเคลียร์ครับผม คลิปที่บ่าวโชคทายก็คือทายตอนที่หาได้นะครับแต่ว่าตอนที่ยางหานี่คืออ่าบ่ค่อยได้ทายนะครับเพราะว่า อ่ามันสีเหย้าคลิปมันสีเหย้านะครับกับพี่น้องที่มาหาก็น่าจะเข้าใจนะครับ ว่าการหามันต้องใช้เวลา อย่างต่ำต้องเครื่องมือครับหาสี่หาชั่วโมงครับถึงสิได้นะครับ ตอนนี้ผ่านไป ผ่านไปชั่วโมงกว่านะครับชั่วโมงหนึงแล้วครับอันนี้ครับผลงาน ผลงานก็ได้ซ้ำนี่แล้วครับ อ่าดอกกะ ปานกลางบ่ใหญ่ถ้าดอกใหญ่นี่จะได้หลายกว่านี้นะครับเมื่อนี้ดอกมันบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวก็เก็บต่อครับพี่น้องอ่าพักจะเข้าหนึง
จ้าพากินน้ำละยุ่งก็หลายหลายเด้อจ้าพี่น้อง
ครับยุ่งกะ เขาป้ากับยุ่งหลายครับพี่น้อง อันนี้ครับพี่น้อง เห็นไปนอนี่อันนี้ครับยังต่ำกับซีแล้วครับที่เห็นอยู่นี่ สาวเขียวเก็บเลยนั่นแหละครับเชียร์น้ำ อันนี้ครับดอกหนึ่ง เสียดายดอกหน่อยเนาะดอกบัวใหญ่ ดอกบัวใหญ่คือเมื่อวานนี่ครับ เมื่อวานนี่ขึ้นมองบ้านตัดให้ใกล้ๆหมู่บ้านเลยครับกะมีแต่ดอกใหญ่ๆนะครับ เก็บบ่หลายก็คือได้หลายเพราะว่าดอกมันใหญ่ ถ้าดอกน้อยก็เก็บได้หลายก็ได้หน่อยนะครับ เพราะว่าดอกน้อย นี่ครับเดาๆเคลียร์เบิ้งครับโอ้ได้ไข่ใหญ่ดีครับเนี่ย
ไข่ละกิโลเลยจ้ะพี่น้อง
เพิ่งเจอครับใหญ่ๆทั้งหลังมีอีกได้นั่นนั่นว่าด้วย แม่นบ่แม่นบ่ ไข่น้อย ไข่น้อยเคลียร์ก็เอาครับถ้าเห็น
อืมอืม
อ่านั่นโอ้ได้หลายตัวนี่ เป็นตะเคียแท้ดินมองเนี่ยนะครับดินดำๆพุยๆครับพี่น้อง
บุ๋มคุ้มได้กว่านี้เฮา
ดอกบักใหญ่ครับเนี่ย ดอกบักใหญ่ครับสองดอก อันนี้ พี่น้อง เจออีกแล้วครับใกล้ๆกัน สามไข่ ครับงามๆ เคลียร์เบิ้งครับ ใส่ไว้ใส่ไว้ ครับได้พอสมควรแล้วครับ สามดอกพี่น้อง
งามจ้ะ
พ่อได้เก็บพ่อได้เก็บ
โอ้โห
เคลียร์เบิ้ง สวยๆครับงามๆโอ้ยได้ดอกจังสิ
โอเคส่ง
ฮะเจออีกแล้วเด้
ส่งสามดอกมันง่ายเลย
อ่านี่ครับสองดอกครับ
สี่ดอก
ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง ชุดใหญ่ชุดใหญ่ นะครับ พุ่นทั้งพุ่นกับแมนได้พุ่นเห็นอยู่นะ
แม่นแม่น
เคลียร์ลงมึงบัดเนี่ย เคลียร์มันเห็นหลัง อันนี้ครับนี่ครับ
ดอกน้อยดอกน้อยดอกน้อย
นี่เอา นี่ครับค่อยๆเคลียร์โอ้ย
แยกคัดแยกคัด
นี่พี่น้อง เป็นขวยเลยพี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้ย คักคัก นี่อีกครับนี่ ทางล่างอีกว่านี่บ่
นี่นี่ดอกเดียว
ครับดอกเดียว
หมูเขาแตกไหมพี่
นี่ครับมีหมูใหญ่เลยครับนี่มองนี่ครับ
เที่ยวเราหน่อยด้วย
สามดอกสี่ดอกพุ่นน่ะห้าดอกอุ้ยพุ่นน่ะหกเจ็ดอุ้ยหลาย นี่ครับ เต็มเลย สาวเขียวมาเก็บ เดี๋ยวให้สาวเขียวมาเก็บครับ เป็นสายทางเลยครับเอาสาวเขียวเก็บเลย นี่ครับพี่น้อง หลายๆเลย นี่มองนี่อีกสาวเขียวเนี่ยนะ ปาดมองนี่คุ้มเลยครับ บ่ต่ำกว่ายี่สิบดอกครับมองนี่ ครับมันมานครับพี่น้อง ครับเห็ดหัวโดนครับเป็นนะแม่นบ่นะ บ่แม่นแค่น้อย
ดอกน้อย ขาดแล้ว
มีอีกบ่ มาทั้งทีครับพี่น้องนี่ดอกหนึ่งครับ อ่าสาวเขียว ครับ สาวเขียวมาเก็บพี่ นี่ครับพี่น้อง แต่บนไหนมีมันจะมีต่อๆกันนะครับ อันนี้ครับ หามาเก็บเอาเนี่ย อันนี้ครับพี่น้อง เก็บอันที่หล่นๆเนาะให้เลี้ยวเห็นก่อนนะครับอ่ามาทางนี้ครับพี่น้องนี่ ดอกยังไงครับสองดอก อ่าพี่น้อง ครับให้สาวเขียวเคลียร์เบิ้งไปเลยเป็นเบิ้งนี่อยู่ ครับประมาณนี้แหละครับถ้าเห็นก็ เคลียร์เบิ้ง ละแวกนี่แหละพี่น้อง ครับพี่น้อง บังเงาไว้พี่น้องพร้อมอ่านี่ครับ อ่าทั้งนี้อีกนะนี่ ครับโอ้หลายอยู่ครับพี่น้อง ดอกน้อยดอกน้อย ฝังไว้ดูบัดคามันเกิด นะครับ ถ้าถืออากาศมันสิฟอครับพี่น้องถ้าแดดมันหน่อย ครับพี่น้องคุณนะ
เดี๋ยวโอ้หลายหลายหลายเ
ปลาเต็มกำมือพี่น้อง เต็มกำมือแล้วปลานั่งแล้วหมันแล้วเนี่ยอุ้ย
แม่โสดคุณก็ไปเกิด
อย่าปากอย่าปาก
เขาบอกว่าจะตา
ทำธุระส่วนตัวอยู่เด้ออย่ามาทางนี้
โอ๊ยอย่าตีบานดีให้
<laughs> ปลาสาวเขียวกับพ่อสาวเขียวปะเนี่ยเบิ้งเบิ้ง
กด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 
ใส่ใส่ใส่
เขายังบอกว่านั่นเขาบอกว่าเห็ดหัวหลวนเขาเอิ้นว่ามามาเขาบอกอยู่เขาบอกว่านั่นมันอยู่ว่า
ปลา พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะอุ้ย
มันทำไปดิ
บ่โศกสิเก็บเลยบ่ได้เก็บน้ำมูซ้ำอุ้ยดินทรายครับ แก่เขือบแล้วครับนี่พุ่นนะ เต็มเลย นี่อีกบ่ อ่าเบิดแล้วครับโอ้ยหมานหมานครับมองนี่ ทั้งป่าพี่กับน้องนะครับหมานครับ ครับนั่นอีกดอกนึงนะโอ้ยครับครับมองนี่ไข่ใหญ่อยู่ครับ จัมโบ้จัมโบ้ นี่ครับ นี่อีกบ่ ครับพี่น้อง ครับก็หากลับแล้วครับพี่น้องครับ พากันหากลับแล้ว เดี๋ยวบ่าวโชคกับสิสรุปอีกทีนึงไปหลายบ่มื้อนี้นะครับ ครับหาไปตามนี่ละ พี่น้องอยู่ตรงนี้ละ หนึ่งไข่ อันนี้แม่มาเลย สองไข่มีอีกบ่
หากลับแล้วจ้าพี่น้อง
ครับเบิดแล้วครับ เออนี่นี่นี่ใส่ไข่หนึ่ง โอ้เห็นแล้วครับพี่น้อง นะครับ กระแดดกะไทยทำยากจังหน่อยครับมันเดี๋ยวบ่ค่อยเห็นเนาะ นะครับหาไปยังกี่ละครับ ตอนนี้ก็หากลับแล้วครับ ตอนนี้ก็เที่ยงพอดีครับ บ่าวโชคหามากอะเป็นเวลาประมาณเกือบห้าชั่วโมงนะครับ อันนี้ครับ ครับผลงานมื้อนี้ก็นี่ครับได้ประมาณบ่ฮอดโลหรอกครับ ประมาณเจ็ดขีดนะครับ ได้หลายกว่าเมื่อวานนี่อยู่นะครับ ครับกับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับเดี๋ยวบ่าวโชคอาจจะหานะครับลงไปเรื่อยๆครับคลิปนี้ก็บ่าวโชคขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับ การหาเห็ดกะมันอยู่ที่ระยะเวลานะครับแล้วก็อยู่ที่ดวงพร้อมโชค เวลาเขาย่างไปพ่อสินะครับถ้าเขาพ่อมันก็จะได้หลายแล้วก็ อ่าย่างเบิดมือนะครับ อันนี้บ่าวโชคก็มาแค่ เวลาหาชั่วโมงครับ ประมาณเครื่องมือนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนีก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับมันมันอยู่ครับพี่น้องนี่ครับ
พ่อได้กินจ้า
ครับ